พลตรีประภัสร์ ภพสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองพร้อมด้วยคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาหรือว่า ที บี ซี ฝ่ายไทยและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันรับตัวคนไทยจำนวน สี่สิบเอ็ด คน หลังจากทางการเมียนมาได้นำตัวมาส่งที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำสายแห่งที่หนึ่งในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจากนั้นได้พาคนไทยทั้ง สี่สิบเอ็ด คนเดินทางต่อไปยังมณฑลฐานบกที่ สามสิบเจ็ด ค่ายเมงรายมหาราชเพื่อที่จะพักคอยและรับประทานอาหารรวมถึงการรับการตรวจสุขภาพโดยโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชก่อนที่จะส่งต่อให้กับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงรายเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป สำหรับคนไทยกลุ่มนี้นะคะเป็นคนไทยที่เดินทางไปทำงานในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งในประเทศเมียนมาในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานบริเวณเมืองเล้าก่ายและเมืองหนานเติ้งทำให้กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงกลาโหมโดยกองทัพบกรวมถึงมูลนิธิอิมมานูเอลได้บูรณาการและก็ประสานงานร่วมกับฝ่ายทหารเมียนมาผ่านกลไกของคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นหรือว่า ที บี ซี ไทยเมียนมารวมถึงเอกอัครราชทูตไทยณกรุงย่างกุ้งในการประสานงานช่วยเหลือคนไทยที่ได้รับผลกระทบให้กลับประเทศอย่างปลอดภัยโดยเร็วที่สุดค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะได้มีการเคลื่อนย้ายกลุ่มคนไทยจำนวน สี่สิบเอ็ด คนออกจากเมืองนานเติ้งไปยังพื้นที่ปลอดภัยในจังหวัดเชียงตุงรัฐฉานโดยมีกำลังทหารเมียนมาภาคทหารบกสามเหลี่ยมเป็นผู้ดูแลและก็อำนวยความสะดวกตลอดห้วงเวลาก่อนที่จะเคลื่อนย้ายออกจากจังหวัดเชียงตุงเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนก็คือวันนี้นะคะในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเพื่อมาส่งให้กับทางการไทย ส่วนตอนนี้ยังมีคนไทยที่ยังหลงเหลืออยู่ค่ะหรือว่าตกค้างอยู่ในประเทศเมียนมากองทัพบกแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศก็จะบูรณาการและประสานการปฏิบัติโดยใกล้ชิดในทุกมิติต่อไปค่ะ
ทั้งนี้แผนการปฏิบัติในห้วงต่อไปกระทรวงกลาโหมโดยกองทัพบก กระทรวงการต่างประเทศและทุกภาคส่วนจะบูรณาการและประสานการปฏิบัติโดยใกล้ชิดในทุกวิกฤตเพื่อติดตามและประเมินสถานการณ์ในพื้นที่รวมทั้งการตรวจสอบจำนวนคนไทยที่รอการอพยพยังตกค้างในพื้นที่เสี่ยงเพื่อเตรียมการรองรับในทุกสถานการณ์ รวมถึงการพัฒนาและปรับปรุงแผนการเคลื่อนย้ายคนไทยกลับประเทศให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในแต่ละห้วงเวลา